สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเราคือวันนี้เราจะเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะคะ วันที่ 11 วันอาทิตย์นี้เป็นวันเกิดเขานะคะ ครบอายุ 8 ปีเต็มนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์ลูกโดยการห่อของขวัญเหมือนปีที่แล้วอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณพ่อจะห่ออะไรให้ลูกบ้าง ปีนี้พิเศษเยอะมากขอบอกเยอะจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้ะ นะมีกี่อย่างนะคะพ่อมีกระเป๋านะคะ ที่แบบว่า ใช้ลากสะพายได้นะคะ ใช้ลาก แล้วมีกล่อง แล้วก็มี สลามมีกบมี <laughs> โอเค เริ่มห่อเลยจ้ะ ห่อกระเป๋าก่อน เป็นความน่ารักของครอบครัวเรานะคะคุณพ่อภูมิใจเสนอให้ลูก <laughs> คนหนึ่งกล่องนะคะ นี่คือกระเป๋านะคะ กล่องกระเป๋า ต่อไปกับเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือกล่องนี้เอาสลามนะคะ สลามใส่ <laughs> มา มันสี่อันเลยนะสี่อันปะหรือสามเออสามก็น่าจะได้นี่ไง เออ กล่องเล็กๆน่ารัก อันนี้เป็นสลามของคุณลูกนะคะ ที่เราซื้อนี่คือทุกอย่างเป็นของชอบของเขาหมดเลย อันนี้กล่องที่สองค่ะทุกคน แต่เรายังไม่ห่อนะคะ เราใส่บรรจุเข้ากล่องก่อน อันนี้ไม่ต้องใส่กล่องเพราะว่าห่อได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือพ่อห่อได้เลยใช่ไหมคะอันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา
กล่องที่ใส่โฟมคือ
มาเตรียม อะไร ไหนห่อมาดูก่อน อ๋อ อันนี้เป็นกบใช่ไหมโอเคอ่ะ <laughs> ดูกบคุณพ่อ ตายแล้วเตรียมของ อุ้ยทำไมวันเกิดปีนี้นะคะ ปีนี้ของขวัญวันเกิดลูกสาวเยอะมากค่ะ ครบ8 ปี มีกี่ชิ้นนะ1 2 3 4 5 6 ชิ้นนะคะทุกคน ปีที่แล้วให้เขาไปชิ้นเดียวคือ เป็น ถ้าทุกคนจำได้ที่ติดตามก็คือเป็น ไอ้ระบายสีกล่องใหญ่ๆใช่ไหมคะทุกคน แต่ปีนี้คือพิเศษนิดนึง มี1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น เดี๋ยวเรามาห่อของขวัญกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นแม่ซื้อแบบนี้มาค่ะ ก็คือ8 ปีแม่ก็เอาเป็นตัวเลข แต่ว่าไว้ซื้อเก็บไว้ มันไม่มีตัวเลขตัวเดียวอะ ตอนแรกได้ตัวใหญ่ๆ แต่มันไม่ได้อะ ก็เลยเอาแบบนี้มา อ่ะ มาเริ่มห่อ กล่องสลามก่อนนะคะทุกคน นี่เป็นเนี่ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเรามันต้องมารอว่าจะห่อพอกันไหม เพราะมันมีกล่องกระเป๋าด้วย อันนี้มีโบค่ะทุกคนโบแบบรูดนะแม่เพิ่งยังไม่เคยใช้เลยเดี๋ยวซื้อมาใช้ลองดู เลือกเลยค่ะพ่อเอานี้แบบนี้ สีอะไรคะสีม่วง เขาจะสีม่วง แผ่นใหญ่จังเลยเนาะก็โอเคเลยนะ เอาไว้เก็บเข้าไปกลางๆเลยค่ะเพราะว่าแม่ต้องห่อใช่ ต้องห่อใช่ แผนกห่ออีกแล้วนะคะทุกคน แผนกห่อของเรา ไอโบแบบรูดที่แม่ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวเอาแม่ยังไม่รู้เลยใช้ยังไงเนี่ยเขาบอกว่ารูดเดี๋ยวต้องลองดู แม่เอาเป็นสีเหลืองมามันจะได้เข้ากับ ทุกสีนะคะ เพราะมันเยอะ พอมันมีตรง เห็นปะตรงรูดแล้วดึงนี้แล้วก็รูดเอาเนี่ยทุกคนมันจะมีตรงนี้ค่ะเปิดออกมา เนี่ย แล้วเราก็รูดเดี๋ยวเราจะมาลองรูดดู แม่จะลองรูดดู ทุกคนแม่พูดผิด นี่ทางนี้ทางเล็กนี่ไม่ใช่นะคะทุกคนนี่ รูดทางนี้รูดทางนี้ นี่แม่เข้าใจผิดนี่รูดทางนี้แม่ดูแล้วนี่ไงรูดทางใหญ่นี่ นี่ รูดทางใหญ่เลยเดี๋ยวแม่รูดให้ดู แป๊บนะ โอ้ยมือเดียวเนาะ แล้วไงแม่รูดเนี่ยมันต้องรูดทางนี้ อ่ะพ่อก็ห่อกันใหญ่อ่ะห่อกัน ทุกคนแม่รูดได้2 step แล้วนะ อันนี้รูด2ครั้งแล้วนะมาดู รูดครั้งที่3ที่4เนาะ1กล่อง จะเรียบร้อยแล้วจ้ะ คนนี่ step มันมี1 2 3 4 4 step อะนี่ไงแม่รูดได้แล้วสวยไหมคะ เดี๋ยวแม่จะไปติดกล่องอันนี้ก่อนอันดับแรกเดี๋ยวมาดูกัน งามเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาแล้ว งาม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 สวยสวยงามงาม ดอกจะใหญ่กว่านี่อีกนะทีนี้ หนึ่ง มาแล้วพ่อห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะติดโบ แม่จะติดโบตรงนี้ โอ้ยตายแล้วเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ทีนี้
นี่กระดาษนี้ห่อง่าย
ไม่ใช่ไง จะเอาทางไหนก็ไม่เอา ใหญ่กว่าของขวัญอีกทุกคนใหญ่กว่ากล่องอีก แม่มาลองมัดดูเดี๋ยวลองมามัดโบดู ทุกคนเสร็จไป หนึ่งกล่องแล้วนะคะโบแบบใหญ่มากอะลูลูลาล่ามากอะลาล่า โบใหญ่แบบลาล่ามากเลยค่ะเนี่ยทุกคน งามบอ มิดเลยค่ะ แต่มันทำมา step เดียวมันทำมาไซส์เดียวนะคะโบเราก็ต้อง อะไรประมาณนี้ นะ น่ารัก ไปดูชิ้นต่อไปกันจ้ะ อันนี้คืออีพ่อเขาจะห่อกล่องกระเป๋านะคะมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงดูเขาต่อนะเนี่ยสีหวานแหววใช่ไหมเขาเลือกลายเองค่ะเนี่ย คุณพ่อเขาเลือกลายให้คุณลูกเองนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากล่องใหญ่มันจะออกมาเป็นไงจ้ะ เดี๋ยวแม่จะช่วยพ่อห่อไอ้พวกเล็กๆก่อนโอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้แม่จะห่ออันเล็ก ข้างในเป็นอะไรนะทุกคนที่เมื่อกี้แม่ให้ดูกบหลังซอน่ารักเลยอะ เนี่ยทุกคนแม่ห่ออย่างนี้นะคะเนี่ย อันน้อยอันน้อยอันเล็กอันน้อยแต่พ่อห่ออันกำลังอันใหญ่อ่ะเดี๋ยวดูต่อกัน คุณพ่อเริ่มห่อแล้วค่ะโอ้โห <laughs> ดูแล้วเรามาดูกันว่าพ่อจะห่อสวยไหม อันนี้ของแม่เสร็จแล้วกล่องเล็กกระแจกกระเจกแล้วจะติดโบยังไง <laughs> โบใหญ่มากเขาบอก เดี๋ยวแม่ลองหา แม่ก็จะใช้เศษ ไอ้ที่เรามัดเพราะว่ามันเล็กโบไม่สามารถเดี๋ยวแม่จะทำตรงนี้อีกทีทำโบเล็กๆตรงนี้ ดัดแปลง ความสุขของลูกนะคะทุกคน พ่อกับแม่ทำให้ได้ทุกอย่างใช่ไหมคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องรู้เนาะ ทุกคนแม่ทำได้แค่นี้จริงๆนะเนี่ย มันเล็กเกินไปแค่นี้เลยเนาะ ชิ้นที่สอง สองชิ้นละ พ่อต่อเป็นไงบ้างโอ้โหดูนะคะดูนะคะทุกคน ทุกคนเป็นตัวนี้นะ ไม่เอาสีเขียวทีนี้ ไม่เอาใช้สีเขียว ข้ามไป ช่วยกันอย่างขมักเขม้นเพื่อลูก <laughs> เพื่อลูกสาว เอ้ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับพี่สวย <laughs> ดูจะตื่นเต้นกล่องใหญ่เนี่ยแหละดูแล้วอ่ะ เขาก็ตื่นเต้นทุกกล่องอะแหละเขาเป็นคนชอบแกะของขวัญ คุณลูกนี่พ่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะแต่แม่ยังเลยค่ะ แม่ยังได้แค่นี้เองนะคะทุกคนเดี๋ยวกันนะแม่เป็นคนที่แม่บอกเลยว่าแม่เป็นคนที่ห่อของขวัญไม่ค่อยเป็น แต่ก็โอเคจะพยายามห่อให้ดูค่ะ เนี่ยของพ่อก็จะเสร็จแล้ว โอ้ เสร็จแล้วเหรอคะ เอามาลากมาทางนี้ค่ะ ทีนี้เราจะติดนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะชิ้นที่3ทุกคนหนูใหญ่มากกระเป๋านะเนี่ยอุ้ยสวยพ่อทำสวยจังเลย แต่นี่แม่จะติดโบยังไงวะเดี๋ยวก็ดูก่อนน่าจะได้อยู่เพราะมันยาว โอเคเดี๋ยวมาดูต่อ อ๋อชิ้นที่4 <laughs> อันนี้คือแม่ไม่ได้ยุ่งเลยนะคะพ่อเขาเลือกให้ลูกเขาเองทุกอย่างแม่เลือกให้พ่อเขาแค่ไอ้แม่เลือกให้ลูกแค่ตัวนี้ ตัวกล่องใหญ่นี้ที่เหลือไอ้ของจิ๊กๆของเขาอ่ะเขาเลือกให้ลูกเขาเองนะคะ คุณพ่อเลือกให้ลูกเอง ทำให้มันกึ่งกลางใช่แล้วเวลาเราพับเราจะสวยๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่ขอตัวห่อเหมือนกันนะ ชิ้นที่4ชิ้นที่5ของแม่ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ทุกคนพ่อทำให้แม่เสร็จแล้ว1ไอชิ้นที่1 2 3ชิ้นที่4เนี่ยเดี๋ยวแม่จะมาทำโบเองไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยทำโบ พ่อจะห่อชิ้นที่5แล้วนะทุกคน ตายแล้วแม่ชิ้นเดียวแม่ยังไม่เสร็จเลยทุกคนเห็นไหมแม่ทำไม่เป็นแม่บอกแล้วไม่ค่อยถนัดเรื่องของห่อ พ่อขึ้นชิ้นที่5แล้วค่ะ ทั้งหมดของมี6ชิ้นนะคะชิ้นที่6แม่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย แม่เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ไง <laughs> ดูสภาพแม่ห่อของขวัญ ห่อไม่เป็นหรอกแต่ว่าก็ห่ออย่างเงี้ยห่อแบบบ้านๆง่ายๆสไตล์แม่เอง ไอ้1 2 3 4เอาเงี้ยเป็นชิ้นที่5เสร็จแล้ว แล้วค่อยมาชิ้นที่5ชิ้น6อยู่กับพ่อใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะทุกคน มาชิลากมาชิ นี่ เดี๋ยวจะมาผูกโบกันนะจ๊ะ เดี๋ยวรอชิ้นที่6ให้เสร็จก่อนพ่อกำลังทำ ถ้าคนมีลูกสาวก็จะเข้าใจเนาะไม่ว่าจะลูกสาวหรือลูกชายแต่ว่าลูกสาวก็จะนิดนึงจะเยอะมากกว่าลูกชายเพราะว่า คือเขาเป็นคนที่แบบใจน้อยเป็นก็ลูกสาวก็ต้องมีเอาใจกันบ้างค่ะทุกคน นะ ปีนี้ของขวัญ6ชิ้นเลยค่ะสำหรับจากพ่อกับแม่6ชิ้นแล้วก็วันเค้กวันเกิดอีก1ปอนด์ ปอนด์ใหญ่นะคะแล้วก็ น่าเป็นจัดวันเกิดให้เขาด้วยอะค่ะ ปีที่แล้วมีของขวัญเขาชิ้นเดียวดีใจตายเลย นี่ปีนี้6ชิ้นเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคน บางอันก็มีเชือก3อันนี้2ตัวแรกที่แม่ทำไปมันเป็น2 3เส้นอันนี้2เส้นนะคะทุกคน เห็นไหมแม่จะเลือกมาแมทเดียวเลยก็คือให้มันเข้ากับทุกสีใช่ไหมคะ เอาตัวนี้ก่อนเนาะสีเขียวก่อนนะ งามเด้ เดี๋ยวแม่ลองมัดดู มัดโบก่อนผูกโบผูกโบ มาชิ้นที่6 <laughs> กบเราดินสอชิ้นที่6ผูกโบก่อนเด้อ ผูกโบยังยากเลยนะทุกคน ทุกคนเสร็จไปหนึ่งแม่ห่อตัวนี้ก่อน ดูนะขี้เหร่มากเลยแต่ว่าก็โอเคอยู่เนาะ มันก็โอเคอ่ะ โอ้ยห่อได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย ไปชิ้นที่3โบอันเดียวกันหมดเลยนะเนี่ยดูนี่ ชิ้นที่3ทำเพื่อให้ลูกสาวแกะอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาชอบแกะของขวัญ ชิ้นที่3เสร็จแล้ว มาต่อพวกนี้ แค่มัดโบก็ลำบากจะแย่นะ ได้ยัง ไหนขอดูดิ เอา <laughs> ทำไมสวยกว่าของแม่ ไหน <laughs> หัวเราะอีกแล้วเอานี่พ่อรูด เอา ตกลงคือแม่รูดไม่เป็นหรือว่าพ่อรูดคือพ่อรูดผิดหรือแม่รูดไม่เป็นทุกคน นี่ของพ่อรูด <laughs> ขำเด้เนาะ ทุกคนนี่แม่จะให้ดูอะไรสวยสวยมากๆเลยเนี่ย พอมันเป็นสีกล่องสีแล้วมันเข้ามันแมทกันมากเลยทุกคนนี่สวยจริงๆสวยสวย เดี๋ยวแม่ห่อเสร็จแล้วแม่จะให้ดูสวยสวย นี่ไง ตัวใหญ่เนี่ยลองมามัดโบยังไงเนาะทีนี้มาดูกัน ติดอย่างนี้แหละทุกคน เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันใหญ่ มันเป็นกล่องกระเป๋าเนาะ มันเป็นลังกระเป๋า เนี่ยค่ะ งามบ่ งามบ่ เสร็จแล้วจ้า หนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้นใหญ่ สองชิ้น นี่ สามชิ้น สี่ชิ้นนะคะทุกคน สี่ชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้นน้อยนี้ เอาน้อยตะป๊อดตะแป๊ด หกชิ้นจ้า หกชิ้น ตายแล้ว ของขวัญเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ของลูกสาวนะคะ ครบ วันที่ 11 นี้ครบ 8 ขวบ ครบ 8 ปีเต็ม ของขวัญหกชิ้นจ้ะ วันที่ 11 เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ลูก เดี๋ยวเก็บเข้ากล่อง เข้าถุงก่อน <laughs> ไม่เห็น ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า เล็บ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 